สวัสดีครับ วันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับผม มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ถามผมเข้ามาว่าผมอยากได้ IELTS Writing ตอนนี้ได้ IELTS 5.5 อยู่นะคะ แล้วก็ต้องการจะเพิ่มเป็น 6.5 ใน 1 เดือนนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาตอบวิธีการที่เราจะได้ 6.5 ภายใน 1 เดือน คือขึ้น 1 band ว่างั้นเถอะนะจาก 5.5 เป็น 6.5 โอเคนะครับ คือตอนนี้เขาถามมาเนี่ยผม ไม่เห็นคะแนนข้างในเลยนะครับว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะครับว่า IELTS reading listening เป็นเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สนใจ over ไม่ได้สนใจเป็นรายตัวนะครับ ตัวแต่ละตัวเล็กๆข้างในเนี่ย reading listening speaking เนี่ย writing เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกินอะไรนะครับ แล้วดูแค่ overall อย่างเดียวนะ เพิ่มจาก 5.5 เป็น 6.5 นะครับ วิธีทางที่ง่ายที่สุดในการเพิ่ม 5.5 เป็น 6.5 คือการโฟกัสที่ reading กับ listening นะครับผม คือถ้าเกิดว่ามึงได้ 5.5 อยู่แล้วเนี่ย ผมคิดว่า writing กับ speaking ไม่น่าจะห่วยแตก ไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นนะ น่าจะพอได้แล้ว เพราะฉะนั้นเอาเวลาทั้งหมดนะครับ ที่มีนะครับภาย1เดือนเนี่ย เวลาทั้งหมดนะครับ ที่มีเวลาว่างนะครับผม ไปโฟกัสที่ reading กับ listening นะครับ เพราะ 2 ตัวนี้มันขึ้นง่ายมาก ถ้าเราซ้อมเยอะๆ เราทำบ่อยๆ มันขึ้นเร็วแบบพุ่งปี๊ดเลยนะครับผม 1 วันพยายามทำทุกวันครับ อย่างละ test ก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีเวลา ถ้าเกิดว่าต้องทำงานประจำหรือว่าต้องทำมีแบบอะไรไม่รู้ตอนกลางวันนะครับ หลังอาหารเย็นนะพวกมึงมีเวลาว่างก็ทำ reading 1 test listening 1 test นะครับ reading ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะ listening ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ใน1 test นะครับ แล้วก็อาจจะต้องแบบมี feedback กันต้องแก้กันไปก็รวมกัน 2 อันนี้ก็ผมคิดว่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมในการทำ1 test listening 1 test reading พร้อมกับการดูด้วยว่ามันถูกไหมเรียนรู้ไปด้วยนะครับประมาณ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้น พยายามทำทุกวันให้ได้ทุกวันนะ ถ้าพวกมึงทำ วันหนึ่ง2 test เลยนะครับ reading 2 listening 2 นะครับ พวกมึงก็ใช้เวลาเร็วขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่ง put เวลาเข้าไปมากเท่าไหร่ มันยิ่งคะแนนยิ่งเพิ่มมากเท่านั้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นสรุปนะครับผมครับที่ถามมา 5.5 ถึง 6.5 นะครับ วิธีการเพิ่มให้ได้เร็วที่สุดภายใน 1 เดือน คือ การซ้อมทำทุกวัน reading กับ listening เอาให้มันได้ขึ้นไปเป็น 8 เป็น 9 อะไรนะครับ โอเค แล้วมันก็จะเฉลี่ยที่เหลือให้มันเป็น 6.5 เอง โอเคนะครับ โอเคนะ โอเค อ่ะถ้ามีอีกวิธีหนึ่งนะ ที่จะเพิ่มคะแนนได้เร็วมากนะครับ คืออะไรเอ่ย รู้ไหม คือ add ไลน์ทักมาก็190 บาทช่วยคุณได้นะ ช่วยพวกมึงได้ IELTS ที่จริงใจ IELTS Mr.Phoops นะครับผม โอเค ใครสนใจเรียนก็ทักมานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ก็กด subscribe ด้วยนะเด้อบ๊ายบาย